เทคนิคปั้นพอร์ตกำไร หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อวัน ด้วยสูตร God Trend โอเคครับก็กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ มิสเตอร์ จี ครับ และนี่คือช่องของ Easy Trade ครับ ช่องที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยทำกำไรในตลาด Binary Option ได้แบบง่ายๆ easy easy หมดเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนมาปั้นพอร์ตกันอีกแล้วครับ โดยในเงินทุนเริ่มต้นรอบนี้เนี่ยก็ยังอยู่ที่หลักพันนะครับ ผมนำเงินมาอยู่ที่ สามพัน บาทครับ โดยเราจะใช้เทคนิคปั้นพอร์ตที่ชื่อว่า เอ็ม จี God Trend ในการปั้นพอร์ตนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันตรงนี้เนี่ยผมฝากเพื่อนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของ Easy Trade เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok ของ Easy Trade ครับโดยเฉพาะ Facebook ของ Easy Trade ครับผมได้มีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวครับรวมไปถึงภาพออเดอร์ต่างๆที่ผมใช้เทรดในรายวันนะ ผมก็เทรดวันไหนกับผมก็จะมีการอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเอาข้อมูลของออเดอร์ต่างๆที่ผมใช้เทรดเนี่ยไปลองศึกษากับกราฟจริงของเพื่อนๆได้ครับเผื่อว่าวันไหนวันหนึ่งกราฟเนี่ยมันคล้ายๆกันเพื่อนๆอาจจะได้เอาเทคนิคของผมเนี่ยไปใช้งานกันก็ได้นั่นเองนะครับฝากกันเอาไว้ด้วยแล้วกันครับ อย่างแรกนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่แพลตฟอร์ม แปด เอ็กซ์ Trade นะครับซึ่ง Indicator God Trend ของเรานะครับนั่นก็คือเจ้าตัวเส้น เอ ที อาร์ และก็แท่งเทียน White Wave Volume นะครับไปที่เครื่องมือ Indicator นะครับกดไปที่คำว่า Volume นะฮะแล้วก็ไปที่คำว่า White Wave Volume นะครับตรงนี้นะถ้าเราเปลี่ยน Value ครับจากสองเนี่ยให้เป็น สิบ ครับแล้วก็เปลี่ยนคำว่า Auto นะครับให้เป็น Away นะฮะหลังจากนั้นกด Apply ได้เลยครับคุณจะได้แท่งเทียน White Wave Volume ครับโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้นะครับซึ่งเจ้าตัว White Wave Volume นี้เนี่ยก็มีเป็นสคริปต์เช่นเดียวกันนะฮะก็กดไปที่ เอ็ม จี White Wave Volume ตรงนี้นะครับหากทุกคนได้มาแล้วนะแล้วก็กด Add to Chart นะครับเพิ่มมาที่กราฟแบบนี้ครับมันก็จะเด้งขึ้นแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเจ้าตัวแท่ง White Wave Volume นะการตั้งค่าเนี่ยก็จะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็เช่นกันครับผมเนี่ยได้ทำเป็นเจ้าตัว God Trend มาให้ด้วยนะฮะนั่นก็คือเจ้าตัวเส้น เอ ที อาร์ นั่นเองหากใครนะครับผมที่อยากได้นะครับสองตัวนี้นะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ครับแล้วก็บอกแอดมินไปว่าอยากได้ เอ็ม จี God Trend นะครับแล้วเดี๋ยวแอดมินเนี่ยก็จะให้เจ้าตัว Indicator สองตัวนี้มากับเพื่อนๆนะครับให้ทุกคนเนี่ยกดเพิ่มไปที่กราฟได้เลยครับคุณก็จะได้เส้น เอ ที อาร์ ครับโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้ครับซึ่งวิธีการทำกำไรของเจ้าตัวเส้น เอ ที อาร์ และแท่งเทียน White Wave Volume ตรงนี้เนี่ยมันได้มีการปรับตั้งค่ามาแล้วครับว่าหากคุณไปเปิดออเดอร์ในจุดที่กราฟเพิ่งเริ่มเปลี่ยนเทรนด์นะฮะมันจะมีโอกาสครับที่กราฟเนี่ยจะวิ่งไปในทิศทางเดียวกันกับเทรนด์ที่มันกำลังจะเพิ่งเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับอย่างเช่นในจุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟเนี่ยได้มีการวิ่งลงมาแบบนี้นะครับผมเราก็เข้าออเดอร์ในแท่งนี้เนี่ยก็จะมีโอกาส win แบบนี้ง่ายๆเลยแล้วก็เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดทุกอย่างเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้นะครับผมเขียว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 แบบนี้นะเราก็เปิดออเดอร์ buy แท่งที่หนึ่งแท่งที่สองแบบนี้ก็จะชนะนะครับดังนั้นแล้ววิธีการเทรดแบบนี้เราจะเล่นแบบทบเงินสามไม้นะครับมันจะได้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการเข้าออเดอร์นั่นเองนะครับแต่เงื่อนไขแรกครับที่ผมจะต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับนั่นก็คือ indicator ตัวนี้นะครับผมหรือเทคนิคนี้เนี่ยคุณจะต้องห้ามเล่นบวกลบข่าวครึ่งชั่วโมงโดยเด็ดขาดเลยนะซึ่งถามผมว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปเล่นบวกลบข่าวครึ่งชั่วโมงเนี่ยสามารถทำกำไรได้ไหมผมก็ต้องพูดตามตรงว่ามันมีโอกาสที่จะทำกำไรได้เหมือนเดิมแหละครับแต่มันมีโอกาสที่เยอะขึ้นมากๆนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเจอกราฟที่มันสวิงนะครับแล้วก็กราฟไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์และสุดท้ายเนี่ยก็จะแพ้ให้กับเทคนิคนี้แล้วก็จะเสียเงินให้กับตลาดนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยบวกลบข่าวครึ่งชั่วโมงไม่ควรเล่นนะฮะวันนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตดูข่าวก่อนเลยอ่ะเห็นไหมมันมีข่าวตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาสองทุ่มห้าสิบนาทีนะครับก็เกินเวลาข่าวที่เรียบร้อยแล้วผมก็มองว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแบบนี้นะตอนนี้เนี่ยกราฟก็เข้าเงื่อนไขพอดีเลยเดี๋ยวเราจะลองเข้าออเดอร์แรกให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะครับในการปั้นพอร์ตรอบนี้นะครับผมจะเล่นแบบ overtrade นะฮะแล้วก็จะมีการเข้าออเดอร์ที่ผมเนี่ยมั่นใจเท่านั้นนะฮะแล้วก็ผมคิดว่าถึงแม้มันจะมีการเล่นแบบทบเงินสามไม้แต่ผมเนี่ยจะทบเงินแค่ไม้เดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นแล้วผมก็ต้องมีการวิเคราะห์กราฟที่มากขึ้นด้วยนะฮะในออเดอร์แรกผมจะเปิดออเดอร์มาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเนื่องจากว่าในจุดนี้นะครับผมกราฟเนี่ยวิ่งไปในทิศทางขาขึ้นค่อนข้างสูงนะครับแต่คราวนี้เนี่ยกราฟนะผมเพิ่งได้มีการเทขายกลับลงมาพร้อมกับการเปลี่ยนเทรนด์นะฮะที่ไม่ได้เปลี่ยนเทรนด์มานานมากๆนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตอนประมาณสักหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีนะครับและในตอนนี้เนี่ยก็ผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับที่กราฟเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าน่าจะมีแรงสะสมเทขายลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะและกราฟในชุดนี้เนี่ยก็ เอ ที อาร์ เพิ่งเปลี่ยนเป็นสีแดงครับแดงแดงแดงแบบนี้ครับแท่งถัดไปมีโอกาสเปิด sell ได้ผมก็เปิด sell มาเลยนะครับและเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่ากราฟจะเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์ได้หรือเปล่า โอเค ก็เรียบร้อยครับ win มาในออเดอร์แรกบวกมาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับในออเดอร์แรกเราก็ win มาสวยๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมกราฟเนี่ยก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับแล้วกราฟก็มีแรงสะสมเทขายลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าในโซนนี้เนี่ยมันได้มีการอัดอั้นนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนเทรนด์มาเป็นระยะเวลาถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วนั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์ต่อไปกันนะฮะตรงนี้เนี่ยผมรอกราฟมาอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดออเดอร์ก่อนในจุดนี้เนี่ยผมมองว่าผมได้ราคาค่อนข้างดีนะครับในฐานะการกดลงนะซึ่งจริงๆในจุดนี้เนี่ยคล้ายๆกับในออเดอร์ที่แล้วครับแต่ผมมองว่ากราฟเนี่ยกำลังจะวิ่งเป็นทิศทางของเทรนด์ sideway นะครับซึ่งได้มีการ confirm นะครับที่โซนแนวต้านแล้วนะครับพร้อมกับการเปลี่ยนเทรนด์เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาได้ประมาณสักนิดเดียวเองนะครับแต่ถ้าบังเอิญเมื่อกี้เนี่ยผมมาเข้าในช่วงนี้เนี่ยผมก็จะแพ้เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าหนึ่ง สอง สามตรงนี้ก็คือจะแพ้ใช่ไหมแต่บังเอิญผมเห็นว่าในโซนนี้ครับมันได้มีแรงเทขายกลับลงมาค่อนข้างแรงฮะแต่ก็โอเคครับในก็ออเดอร์นี้ก็ win บวกมาครับอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบสองบาทอีกแล้วนะก็ win มาสวยๆแบบนี้เลยนะเท่านี้เนี่ยก็เท่ากับว่าเรามีกำไรอยู่ที่ประมาณสักเกือบ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเห็นไหมจาก สามพัน บาทตอนนี้มีอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย แล้วนะครับเดี๋ยวผมมองว่าเดี๋ยวหาอีกสัก หนึ่งถึงสอง ออเดอร์เนี่ยก็น่าจะเพียงพอต่อการปั้นพอร์ตในรอบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวไปรอดูกันครับว่าในออเดอร์ถัดไปนี่จะเป็นยังไง มาเดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์นี้กันครับ ผมมองว่าในจุดนี้เนี่ยเรามีโอกาสทำกำไรได้นะ ผมเข้าออเดอร์ก่อนเลยนะอ่ะในจุดนี้นะผมที่ อี ยู นะครับผมกราฟได้มีการวิ่งเข้าสู่โซนแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับได้มีการ confirm ลงด้านล่างนะฮะคราวนี้เนี่ยกราฟนะครับผมได้มีการชนะไปก่อนแล้วในชุดตอนต้นเทรนนะฮะเห็นไหมชุดนี้เนี่ยชนะไปแล้วไม้ที่ หนึ่ง สอง สามเนี่ยชนะไปก่อนแล้วนะครับแต่บังเอิญว่ากราฟเนี่ยผมได้มีการวิ่งขึ้นมาอีกครั้งนะครับผมแล้วได้มีการทำ high นะฮะขึ้นมาที่ต่ำลงนะครับดังนั้นแล้วผมมองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยต้องลงไปทำ low นะฮะที่มากกว่าเดิมนะครับ low ที่มากกว่าเดิมเนี่ยน่าจะอยู่ในโซนแนวรับแนวนี้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยผมจึงเปิดออเดอร์ sell ในออเดอร์นี้ครับและเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าในออเดอร์นี้เนี่ยกราฟจะเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์ได้หรือเปล่า และก็เรียบร้อยครับ win มาฮะบวกมาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสอง บาทนะฮะออเดอร์นี้เนี่ยก็เป็นออเดอร์ที่สวยงามอีกหนึ่งออเดอร์นะครับที่ผมบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับผมอยากให้เพื่อนๆทำกำไรในเทรนไหลได้ก็จริง แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีความรู้เรื่องแนวรับแนวต้านนะครับคุณอาจจะไปทำกำไรนะครับในช่วงตอนที่กราฟเนี่ยกำลังวิ่งกลับตัวหรือในช่วงกราฟเนี่ยที่กำลัง sideway นะครับและไปทำกำไรในช่วงตอนกลางกลางเทรนนะครับตอนที่กราฟเนี่ยกำลังวิ่งหรือกำลังเดินทางไปหาเป้าหมายเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้นะครับผมสำหรับเทคนิคนี้นะในในออเดอร์นี้เนี่ยก็ win มาสวยๆเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์สุดท้ายกันครับผมมองว่าออเดอร์สุดท้ายเนี่ยผมจะใส่สัก สามพัน บาทเลยนะฮะในออเดอร์แรกนะแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่ากราฟจะเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์ได้หรือเปล่ามาเดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์สุดท้ายนี้กันนะครับตรงนี้ผมก็จะใส่ไป สามพัน บาทเลยนะ โอเคเปิดออเดอร์ buy ขึ้นมานะครับโอ้โหราคาไม่ค่อยดีด้วยนะทุกคนนะกราฟนี่มีการเด้งไหลกลับลงมาด้วยนะครับในจุดนี้นะครับผมทุกคนจะเห็นได้ว่าทิศทางโดยรวมของกราฟนะครับผมเป็นเทรนขาขึ้นนะฮะแล้วก็กำลังจะขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ด้วยนะครับแต่คราวนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นครับว่ากราฟเนี่ยครับผมได้มีการเปิดที่ช่วงนี้นะครับผมเห็นไหมเปิดที่ช่วงนี้แล้วก็ได้มีการไหลกลับลงมาครับผมมองว่าตรงนี้เนี่ยได้มีการปิด gap เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นแล้วในโซนนี้เนี่ยเป็นโซนแนวรับครับที่น่าจะส่งกราฟกลับขึ้นไปนะฮะซึ่งในโซนที่ส่งกราฟกลับขึ้นไปเนี่ยโซนแรกเนี่ยจะยังไม่ค่อยน่าสนใจเนื่องจากว่าเส้น เอ ที อาร์ ยังคงเป็นสีแดงอยู่นะครับแต่ในจุดที่ผมเข้าออเดอร์นะตอนนี้เนี่ยเส้น เอ ที อาร์ ได้กลับมาเป็นสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับแท่ง White Wave Volume ก็เป็นสีเขียวด้วยดังนั้นในออเดอร์นี้เนี่ยจะมีโอกาสสูงเลยครับที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปด้านบนนะฮะดังนั้นในออเดอร์นี้เนี่ยผมก็จึงเปิดออเดอร์ buy มานะแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง เรียบร้อยครับบวกมาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาทครับทำให้เราเนี่ยผมสามารถทำกำไรรวมมาได้ทั้งหมด สี่ ออเดอร์นะครับผมมีกำไรมาจาก สามพัน บาทนะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับในรอบนี้นะถือว่าเป็นการปั้นพอร์ตที่สุดยอดมากๆเลยทำให้ผมเนี่ยทำกำไรปั้นมาประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะเกือบเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถือว่าสุดยอดมากๆนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่เข้าใจเรื่องเทคนิค God Trend ตรงไหนเนี่ยก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามผมได้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันในกลุ่มครับ บ๊ายบาย